<laughs> พ่อกันแล้วครับพ่อกันแล้ว ลูกพี่ครับลูกน้องมาพ่อกันแล้ว นี่ครับคนเลี้ยงสร้างครับเซียววิทุนผู้เอาคนเลี้ยงสร้างมาฝากสาวน้อยเพชรแพงนี่คือผู้นี้ครับ
ครับผมสวัสดีครับครับ
เอา โอ้ยพ่อกันแล้วยินดีเอาปลาปลื้มน้ำ
ครับผม ครับผม จุกระแมวบองประโอนทุกท่านแซมไซทุกท่านครับผมที่กำลังรับชมอยู่ครับฝากติดตามกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและช่องของผู้ใหญ่สายจวดด้วยครับ ขอบคุณครับผม
นี่ครับนี่คือ หลังเวทีมื้อนี้พอดี เสี่ยววิทูลนะครับ มาเยี่ยมยำนำมาตรวจงานลุงน้อง <laughs> จากมือแรกจนฮอดมือนี้เอาถือว่า ทำมิ่งปกติเออโอเคโอเคโอเคดีดีดี คนเลี้ยงสร้าง
หล่อใช่ไหมชุดคืองาม
ในการว่าเมื่อไหร่
ได้
เอ้ย
ได้ความอนุเคราะห์จากสาวปุ๊กลุกอันนี้ ครับผม
สาวปุกลุก
สาวปุ๊กลุกอนุเคราะห์ให้แม่อสม ครับผม
ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอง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  เดี๋ยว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  ปา คนเลี้ยงสร้างโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ง อ่า
เป็นเป็นคนละคนไปแล้วตอนนี้ครับ
ปาดแม่นคนอยู่บ่
คนคนครับคน
ที่ เอา
ได้โทรตามเรา ครับผม
ขึ้นจาก ที่เอาคุณนายตัวตามคุณนาย แสดงว่าขึ้นจากเพลงนี้เนาะ
ขึ้นช้างปะ เดี๋ยวขึ้นต่อจากเพลงโชว์เป็นอ่าเสียงดำกลางวันแล้วก็
หลังเวทีมือนี้ครับ มาหากันแล้วลูกพี่กับลูกน้อง แต่ก่อนที่อยู่น้ำสีแก้วมิวสิกนะครับเป็นศิลปิน ประจำวงเนาะ
ครับ
ศิลปินประจำวงเลยคนเลี้ยงสร้างนี่ครับ เอาติดตามตอนต่อไปเฮ้า
ครับผม
มาหากันแล้วครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้สิพาเสี่ยวไปยำทำข้าวลูกสาวครับ อยู่ เต็นเขาบุล่ะเอาตามมาครับ ได้ละ มันหลายเต็นผู้น้อนี่ไหมน้ำหาอยู่เดี๋ยว ทางพี่ ถามข้าวถามข้าวฟังคุณกับมี่เดี๋ยว ทางนี้เต็นสีเขียว ต้อง ต้องเอื้อนหาหาล่างมองเขาเขียนไปไว้อันนี้เต้นไฟนี่ โอ้เต้นโบวัชระ เอ้า เรื่องวัดเรื่องโบ <laughs> เห็นไหม
ปวดเอว
เอ๊ะเอ้ยพระเอกปวดเหี่ยว
เต้นแล้วเต้นแล้ว เป็นกันแล้วเป็นกันแล้ว
เออ
ช่วงนี้พักตลกครับลงมาเตรียมโตขึ้นคอนเสิร์ตช่วงที่สองกันเลย
เออแม่นบ่
ครับ
โอ้เอาโบกับวัดอยู่น้ำกันบ่
คนละเต้นครับ
ดินี่โอ้โอ้นี่เต้นโบ
แม่นครับ
อันนี้วัด เอาวัดอยู่ไผ
คนเดียว
ป้าแสดงผู้ละเต้นส่วนตัวไผส่วนตัวมัน
ของหลายครับ
ของมันหลายครับ
ทั้งชุดเรียงร้องชุดเต้นชุดล่ำมันหลายกันเลย
พูดล่ะพี่น้องเบิ่งเอา อันนั้นทั้งมันเป็นโบ มันต้องสิได้เอิ้นเอาตัวนี้ต้องเอาหลายๆเต้นเขาก็ติดป้ายไปหมดแล้วคือบ่
ทั้งคน
โบกับวัดบ่ติดบ่
ติดป้ายเขาติดบ่อยว่าเขาก็เฮ็ดป้ายได้นี่
เออ
อันพี่ก็พี่อีก
นี่ครับของมันแต่ ถ้าขนาดผู้เดียว
อันนี้ อันนี้เต้นไผนี่
ที่บ้านถ้าขนาดผู้เดียวยังยังเต็ม
ใส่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  แม
นี่แหละครับคืออยู่คนเดียวก็อย่างนี้แหละครับ
่มนี่
ซ้ำนี่
เครื่องใส่
รอหนึ่ง
เครื่องใส่ส่วนตัวของวัดศิวดลเบิ่งนี่
ซ้ำนี่ไปทางนี้แฮงว่าเป็นตลาด ทางนี้ทางนี้ตลาดปัทมีกร
ใช่ล่ะ ตลาดปัดเฮือนประตูน้ำขอนแก่น
มันชุด
<laughs> ปา
มันชุดเต้นชุดร้องชุดล่ำแมนเบิร์ดครับนี่นี่
ด โอ้นี่ครับพระเอกสองท่านโบวัชระกับวัดศิวดลอยู่ใกล้กัน
อันเนี้ย เบิร์ดขึ้นครับ
อนุญาตไปเข้าน้ำ
เอาเอาเอาตามสบายตามสบายจากน้อยสิลอกกันจาก ต่อไปเอ้า เต้นไผเต้นไผเสียวิทุนเต้นไผนี่
ผู้ใดนี่ เรียนน้องไส้น้องไส้ครับ
น้องไส้เจ้าว่าโอ้ยเข็มกระมวลชัย ปาดนี่เข็มกระมวลชัย
เติมเพิ่มเติมชี้คิวอยู่ครับ
<laughs> เอานี่เต้นส่วนตัวปาด
เดี๋ยวติดขึ้นล่ำแล้วครับ
บุกเต้นเลยเอามีคนขับรถอยู่ทางพุ่น <laughs> นอนเฝ้า <laughs> เอารบกวนเวลา
ครับ
พี่ไส้มาหาเห็นกันทักเทียวไว้นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่เสียวิทุน
ครับ
นี่แหละครับผู้ที่เอาเข็มกระมวลชัยมา
ครับ ครับ
อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับเสียวิทูลสีแก้วมิวสิก
ขอบคุณครับขอบคุณทั้งพี่ทูนแล้วก็พี่ซอท่อหนูพร้อมแล้วครับ
สีแก้วมิวสิกครับ
ครับครับ
พอวิทูล
ขึ้นสีแก้ว
อ่ะมันแจ้งอยู่มันแจ้งอยู่ โอเคอยู่
ขอบคุณนะคะ
ครับ
กินยาลงแล้วมันง่วงก็เลยนอน
กินตัวนี้เข้าไป
จิบจิบ
อ่าอากับอันนั้นละสักหน่อย
จิบเอา
อ่ามันจะเคลือบกระเพาะมันจะดีขึ้น
ตัวนี้ก็จิบ เดี๋ยว
เมื่อยแลนว่าหันแลน
เอ้ยผู้ใด
เออ
ผู้ใด ปลาช่อนโต
มาสุ่มมาซ่อมแล้วโอ้ยป่าช่อนโตเจ้า
พวกเจ้ามาลุ่มน้องข่อยให้ยังนี่
ฮะ
ฮะ พวกเจ้ามาลุ่มน้องสาวข่อยยัง
มาถามข่าวถามข่าวเพิ่นถามข่าวลูกสาว
ปวดท้อง
นี่ถามข่าวลูกสาวว่าได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนเจ็บท้อง
ซื้อยามาให้
ก็เลยให้พ่อพามาถาม
อุ้มขึ้นรถแล้ว
ได้อุ้มขึ้นกันไปโรงพยาบาล
ขี้เกียจกันมาขึ้น
ขี้ข้อกันบ่ขี้เกียจ
เข้าไปเท้าในเต็น ว่ามันตายแล้วมาขึ้น
บ่
นอนคนหลองมอง
อ่า
มันมาหน่อยถือคน
นี่ครับ
เอามันกับ
บรรยากาศหลังเวทีถามข่าวถามข่าว
ดีบันได
โอ้ดีใจมื้อนี้ดีใจ
สู่อยู่
ดีใจพ่อเซี่ยวไอ้ทั้งหลายมามาหากัน
ค่ะ
ใกล้จะขึ้นฉากช่วงฉากล่ำแสดง เพลงหนาเวทีกับเพลงสปอนเซอร์กันเรียง
ใช่
มันจะกินแล้วมันจะเย็นช่วย
ถ้าคืนล้ำมาไว้เดี๋ยวไอ้ที่ขืนแท่นมือนี่แต่งหน้ารอเรานี่
<laughs> ไอ้ปากคอใหญ่ <laughs> ไอ้ปากคอใหญ่ โอ้ยนี่ครับบรรยากาศหลังเวที อยู่รีสอร์ทเอ้า มาแล้วเอาพระเอก นี่สร้อยแต่ละสร้อย โอ้แต่ละคนเนาะคู่ค้ากันเนาะ จะแม่นเนาะ
เอาไปกิน
<laughs> ตายแล้ว
จะได้ขึ้นฉาก
ธรรมดาละเพจของเขา
กินเลยกินเลยกินข้าวไปกินข้าวแล้วไป
ครับยืนอยู่น้ำกันตอนนี้ครับ บรรยากาศหลังเวที
เลิกกินนี่น้ำกินน้ำ
ไป
กินเลยกัดเลยกินตะดินเลย
ฉีกซอง จุบลูกปีโป้นี่ไหม
กำซ่อนแล้วก็เท่ห้าหัวให้มันไหล แล้วก็เลี่ย
ละลายละลายเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไปไปไป
ขอบคุณนะคะ
ครับ
มาครับเฮามาไป
นี่ยังก็บอก
ทางพี่พอดีละไป
ว่ามีแต่ว่าบ่มีเงินอย่ามาบอกเด้อ
อ่อนพ่ออยู่
เอา
อ่อนพ่ออยู่แล้ว
ดูแลเจ้าของมีหยังก็จังโทรหาแชทหา
ครับ
มันอยู่คนละฝั่งบริเวณพื้นที่นี่ เวลานั้นสิย่างหากันบ่มันหลายเนาะ
อันนี้ส่วนมากคนที่อยู่รถมิก
เออ
อยู่หนางาน
อยู่หน้าเวทีแน่อยู่ ก็ต้องไปตรวจงาน
เวทีเนี่ยเนี่ย
ว่าเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศร้านอาหารก่อนว่าเฮาจะได้กินข้าวต่อไป
อ่ะเดี๋ยวดูแลบอลกันเดี๋ยวบอลที่ขึ้นไปที่
เออ เดี๋ยวดูแลดูแลแขกก่อน
ตามสบายตามสบาย ดีใจ ดีใจที่มา
เจอกันหนาเวทีค่ะพ่อ
บ่บ่ฮักบ่แพงอีหลีบ่มาได้นี่
ปลาช่อนโตคนเลี้ยงช้างช่อนกับช้างสายงานสีแก้วมิวสิก
อยู่ด้วยกันตั้งแต่ตั้งแต่หูจักมือแรกไปเอิ้นไปเอิ้นพยาบาลบอกเนี่ยว่าเบิ่งโตเจ้าโตแท้เจ้าเนี่ยตั้งแต่มือนั้นจนถึงมือนี้ครับ เออนี่แหละ มือแรกที่พ่อกันอยู่พานน้องจนเท่าปัจนี้
เสี่ยวพยาบาลมา มาครับมามามา
เอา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 
ไปลูก ขึ้นรอบไปอีกนะ โอ้ทางพี่นี่นี่นี่ล่ะก๋วยเตี๋ยวยกสดน้องไส้คุณแม่สุภาพอยู่หลังเวทีอีกจังน้อยเดี๋ยวเขามากิน
ครับ
ถ้าทีมงานมากินเขาทั้งพี่ล่ะ มีอาหารตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยวมี
น้ำจีนเบิดแล้ววะเอาไว้ใส่
เนี่ยต้องกินอยู่โต๊ะโต๊ะต้องกิน
อ๋อทั้งพุ่น
แสดงว่าอาจารย์ใหญ่แต่เก่าเรา
อยู่เหลือ
ขึ้นขึ้นฉาก
อยู่ ขึ้นฉากบ่
จากเล่าตลกแล้ว
นี่นี่โอ้อาจารย์แหลมอ่ะ จวดจัด โอ้แสดงว่าขึ้นฉาก
ตลกพอดี
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างเวทีปะ มามาตามมาครับ
ไปที่ไป
ปากดำ สั่ง เฮ้ยเบิ่งกระคักก็เป็นพันอปรีดีดอก
โอ้พอแล้วพออาจารย์ไง
ไปละเกแอนอรดีต้นนั้นนา
เอฟซีเพิ่น เสยแต่ว่า มาตามมาสิพาเสี่ยวไอ้สอง คนนี่ล่ะไปเบิ่งบรรยากาศด้านข้างเวที มามา ขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศข้างเวทีทั้งหมด
มาดิงาน
มามาขึ้นไป ตอนนี้เวลาประมาณเกือบห้าทุ่มครับพี่น้องที่แฟนครับ
ว่าอีจอกหลอก
โอ้หลายแล้วครับ หลายแล้วหลายแล้ว
สิมาปั่นแจได้หยังหิวกระเป๋าใหญ่ๆขนาด
พุ่นทั้งพุ่น พิธีกรครับ
เนี่ยกระเป๋าเขาเอานี่
พุ่น ทักทายกันทักทายกันพุ่นละ
แม่ค้าขายเลข
นี่แหละแนวพิษตะบุญกู
มันเป็นหยัง
ซื้องวดไหนก็ถือจักเทีย
ทางเวทีครับ
ถ้าติซื้อตู้จังๆอันได้อันหนีทีคา ปัญญาเก็บเงินกูบ่เคยเก็บขึ้นคาจักเทีย
บรรยากาศอยู่ด้านข้างเวที
ยังมีหนามาหวังดีกับกูกับกูให้กูพร้อมทั้งบนทั้งล่างสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งน่ะมึงต้องไปตะบอกว่าได้ อีเวนมึง
ไม่กล้าไปเลยกับพี่
โอ้ล่ะอาจารย์ใหญ่เพิ่นกำลัง
ไว้ มาหาเบิ่งหมอลำจันดอก
มาหาบ่หมอละ โอ้ยจะมาถึงขอดไก่แบบพวกแค่นี้สำนักงานหมอลำมานะนี่เรื่องนี้นะสำนักงานกองกูธุรกิจบันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ต เออ
มีทำนองไหนนี่แหละเจ๊
ไว้ถ้าต้องมารับก่อนขอนแก่นล่ำเพิดอยู่นี่นี่เบิด
รับเพื่อนอ่านบอ
ใจเครื่องเดียว
โอ้ยสุด
โอ้ย หามึงบ่เป็นเลข
จังสั่นเอาจังสี่เจ๊
ฮะ
เอาตัวตัวมาตั้ง
เอาโตโต
จ้า
ว่าต้องห่วงหรอกขนาดนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วไปนะ
เคยมาเบิ่งแต่ว่าบรรยากาศแบบนี้
เพลง
นะมีแต่อันมีแต่พ่อของเจ้าของแต่
แม่
อันนี้เจ้าดูผู้ดูแลวงดนตรีสีแก้วมิวสิกครับ
ไปว่าเป็นกระเทย
เพิ่นเคยเฮ็ดแต่คอนเสิร์ตอีเวนต์
ไม่ใช่กระเทยกันตรึมนั่นนี่กระเทยหมอลำเอาหมอลำ
ประมาณนึงอันนี้ บนเวทีใหญ่ของสาวน้อยเพชรแพง คงจะเป็นเทื่อแรกเนาะอยู่ด้านข้างนี้เนาะ
ทำไมฮะ
แมนแรกแรก
อ่า
มีอะไรบ้าง
ได้มีโอกาส
นี่ครับ
ผมเป็นอะไรอ่ะฮะ ฟังกันได้ไหม สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวหนองกี่
เบิ่งแต่ข้างหน้าครับนี่ดูอยู่ดูอยู่ด้านข้างสไตล์ของ
บุรีรัมย์ทุกท่านนะ ฟังกันได้ป่ะ ฟังกันได้ไหม ไหนฟังได้เขาเสียงหน่อยดิ
แต่ละมือนะครับบรรยากาศก็
เขาฟังกันได้ผู้คนทำไมคุณฟังไม่ได้กัน
สิบ่คือกันนะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่
ฮะ ผมไปทุบแล้วผมเนี่ยไม่เถอะเลย
นี่แหละนี่แหละเสียงนี่ในเฮ็ดให้เงินเดือนอบตกูบ่ออกจักเทีย
เอาเจ๊
ฮะ
เป็นหยังเงินเดือนเจ้าคือว่าออก
สิออกจังไหนเอาไปถือเรียกน้ำเบิดน่ะ
ทำไมผมผิดอะไรฮะ ผมไม่ทำใครทำผมซื้อใครซื้อ
อาจารย์คะ
ทำไม
ทำไมทำไมซื้อเรือดำน้ำคะ
ผมซื้อเรือหางยาวแล้วดำน้ำไม่ได้เข้าใจไหม โอ้ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะที่เลือกผมเข้ามา
ว้ายจะไปเหยียบมันอยู่ห่าง
ขอบคุณทุกท่านที่รักผม ไหนใครรักผมขอเสียงหน่อยดิ ไหนใครไม่ชอบผมขอเสียงหน่อย
แต่ขอรถให้แม่ก็ว่าห ซอยมันเนี่ย
นะไม่ว่ากันนะ แล้วแต่จิตใจของคนแต่ละคนนะไม่ว่ากัน พี่น้องประชาชนคนไทยหัวใจนักสู้ อดทนอีกสักนิดทนกับผมสักหน่อย
เออ ทนน่ะทนได้อยู่แต่ว่าตอนนี้กูสิอดตายแล้ว
เอาไม่เป็นไรนะแล้วแต่ทุกท่านนะครับบอกแค่คำเดียวพี่น้อง
ไม่ออก
บ่ออกแต่จะของหยาบอ่ะ
ว่าละสู ว่าแค่บางห้านี่ก็เลย เล่นจริงนี่จองหลอกเล่นตายแต่ยุคปากอ้าวนี่
เอา
เอาปากเอาไปไหนของแท้แล้วสอนอน่ะ
ก็คงเสียวไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมกับบรรยากาศอยู่พุ่นละด้านล่างเนาะ
ก็เห็นอยู่ใส่ก่อน
สอนอครับ
พาเซียวไปย่างเลาะ
นี่ละนี่ละยังสิได้ไปฮ่องกงโดยที่ไม่ได้ซื้อตั๋วเลย
นะครับเดี๋ยว ด้านหน้าด้านหลังเวทีแน่ขอบคุณพี่
เจ้าสีญาติที่ยังเขาไม่ได้ไปผู้เดียวตัว
ขอบคุณน้องครับในคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ผู้ใดไปน้ำแน่ผู้เดียวผู้ห้องซอยเขาอยู่ข้างล่าง